สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้ข่าวเด็ด7ย่านน้ำเราก็เอาข่าวดีมาบอกกันอีกแล้วนะครับสำหรับบัตรคนจนที่ใช้จักรยานยนต์ก็คือว่ามีแววว่าจะได้รอรับเงินเพื่อช่วยค่าเติมน้ำมันผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเองเพราะว่านายสุพัฒนพงษ์ลั่นแล้วว่าขอเวลาดูจำนวนรถกับจำนวนผู้ถือบัตรและงบประมาณให้สอดคล้องกับปริมาณการใช้น้ำมันเบนซินที่50ลิตรต่อเดือนนั่นเองก็น่าจะมีแววในราวๆนี้นั่นเองครับก่อนอื่นจะไปฟังรายละเอียดต่างๆก็ช่วยกดและติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ช่วงที่ราคาน้ำมันวันนี้ก็คือ 2,565 ที่ได้พุ่งกระฉูดตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันโดยเฉพาะชนิดน้ำมันเบนซินที่มีการปรับขึ้นราคามาแล้วถึง 18 ครั้งทำให้ภาพรวมจนถึงปัจจุบันราคาได้ขยับตัวขึ้นไปแล้วเกิน 10 บาทนั่นเองนายสุพัฒน์พงษ์พันธ์มีชาวรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานก็ได้เปิดเผยว่าสำหรับกลุ่มผู้ใช้น้ำมันเบนซินกระทรวงพลังงานจะพยายามหารือกับกระทรวงการคลังโดยจะช่วยเหลือผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวนทั้งสิ้นก็คือ 13.5 ล้านคนโดยจะมุ่งเน้นที่กลุ่มผู้ใช้รถจักรยานยนต์หรือมอเตอร์ไซค์เป็นหลักนั่นเองครับ ทั้งนี้ปัจจุบันพบว่าประชาชนที่จดทะเบียนที่กรมขนส่งมีอยู่ 21 ล้านคันจึงจะต้องดูจำนวนรถกับจำนวนผู้ถือบัตรโดยจะพยายามให้ออกมาเร็วที่สุดนั่นเองและข้อมูลจะต้องนิ่งดังนั้นจึงขอดูจำนวนก่อนแล้วมาดูงบประมาณให้สอดคล้องกับปริมาณในการใช้น้ำมันเบนซินที่ 50 ลิตรต่อเดือนนั่นเองครับนายสุพัฒน์พงศ์กล่าวต่อไปอีกว่าจากสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนได้ส่งผลกระทบให้ราคาพลังงานโลกสูงขึ้นทุกชนิดส่งผลต่อราคาขายปลีกในประเทศไม่ว่าจะเป็นน้ำมันสำเร็จรูปอย่างเบนซินดีเซลโดยเฉพาะราคาน้ำมันขึ้นที่สุดในรอบ 14 ปีส่งผลกระทบไปทั่วโลกอย่างไรก็ดีกระทรวงพลังงานก็ได้ติดตามสถานการณ์พลังงานอย่างใกล้ชิดเพื่อบริหารจัดการพลังงานในช่วงของสถานการณ์รัสเซียกับยูเครนและในช่วงเปลี่ยนผ่านด้านการจัดหาพลังงานเพื่อให้เกิดความต่อเนื่องและลดผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นต่อประชาชนนั่นเองนอกจากนี้ยังได้เตรียมพร้อมศูนย์การสั่งด้านพลังงานประจำกระทรวงพลังงานเพื่อใช้เป็นศูนย์ติดตามสถานการณ์อีกด้วยโดยเฉพาะเตรียมด้านสำรองพลังงานและพร้อมรับต่อทุกสถานการณ์นั่นเองนายอรรถพล ฤทธิพิบูลประธานเจ้าหน้าที่บริหารกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปตท.
มหาชนกล่าวว่าปตท.ยืนยันมีความพร้อมปฏิบัติภารกิจด้านจัดการน้ำมันก๊าซธรรมชาติรองรับความต้องการใช้ภายในประเทศอย่างเต็มความสามารถเพื่อสร้างความมั่นคงทางพลังงานนั่นเอง อย่างไรก็ตามเสถียรภาพของทางพลังงานของประเทศจะเกิดขึ้นอย่างแท้จริงอยู่ที่ภาคส่วนร่วมมือกันในประหยัดและรู้ใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพปตท.จึงจัดแคมเปญ ก๊อตจิชวนใช้พลังงานอย่างคุ้มค่าและประหยัดสื่อสารรณรงค์ประหยัดพลังงานด้วยสื่อหลายรูปแบบในทุกช่องทางพร้อมทั้งจัดให้มีการตรวจเช็คสภาพเครื่องยนต์โดยบริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนหรือ OR เพื่อให้เครื่องยนต์มีความสมบูรณ์ช่วยลดการใช้เชื้อเพลิงพร้อมด้วยการโปรโมชั่นต่างๆจนถึงสิ้นเดือนเมษายนนี้ณที่ FIT Auto สถานีบริการน้ำมัน PTT Station ที่ร่วมรายการทั่วประเทศนั่นเองครับนี่ก็คือข่าวคราวเรื่องราวดีๆที่เรามาฝากแก่พ่อแม่พี่น้องว่ามีว่าจะได้ลุ้น50ลิตรต่อเดือนหรือไม่อย่างไรเดี๋ยวมีอะไรคืบหน้าเราก็จะเอามาพูดและก็บอกกล่าวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมและก็รับฟังสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ